สวัสดีครับ มาพบกับช่องวิถีคนบ้านนานะครับวันนี้สิมาแนะนำ การดริฟกาแฟสดนะครับ จาก ตัวนี้เป็นกาแฟ อาราบิก้านะครับ ส่งมาจากดอยช้างนะครับ ส่งมาถึงมือนี้นะครับ แต่ก็สิมี อุปกรณ์นะครับสำหรับอุปกรณ์ก็สิมี เมล็ดกาแฟนะครับ ตัวนี้เป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้า นี่นะครับ
ราคาล่ะครับ ราคาล่ะครับ
อันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟ น้ำร้อนนะครับ จริงๆมันมีหลายหลายอันนะครับ อุปกรณ์มันจะมีตัว dripper ก็คือแล้วก็ มีกระดาษ กรองนะครับ สำหรับ กาแฟนะครับสำหรับคนไทยนะครับ ที่นิยมกินจะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกคืออาราบิก้า อาราบิก้านี่ที่ปลูกอยู่ ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ แถวเชียงใหม่เชียงรายลำปางนะครับ ตรงนี้หรือว่ามันสิออกผลผลิตหลายๆเนี่ย มันต้องอยู่เหนือน้ำทะเล 800 ถึง 1,000 เมตรนะครับ
สำหรับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ จะเป็น โรบัสต้านะครับ สำหรับกาแฟโรบัสต้านี่ จะเป็นสายพันธุ์ที่อยู่สูงกว่าน้ำทะเลอยู่ 400 ถึง 500 เมตร และมักความชุ่มชื้นนะครับ สิปลูกกันอยู่แถวภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ แถวสตูลสุราษฎร์นะครับผม แล้วก็ กาแฟพันธุ์นี้ สิมีคาเฟอีนสูงกว่า 2% นะครับ นิยมเอามาเฮ็ดเป็นกาแฟสำเร็จรูป หรือกาแฟที่ เป็นซองที่ สามารถชงกินได้เลยนะครับ
ครับมื้อนี้ก็สิมา เบิ่งวิธีการนะครับ เริ่มแรกนะครับ จริงๆก็สิ กะเอาเมล็ดกาแฟประมาณ20กรัมนะครับ นี่นะครับ ประมาณ20กรัม เอาเครื่องบดเลยครับ โอเคครับ ทีนี้ก็มาบดครับ หมุนครับ เขาเรียกว่ากาแฟดิบนะครับผม กาแฟสด โอ้จนมอนมือแล้วครับ ก็แสดงว่ามันเบิดแล้วครับข้างบนก็เอียงแล้ว แต่เอากล่องมาถ่ายมันข้างบนด้วย นี่นะครับมันก็สิเบิดแล้ว แต่ที่นี้เขาก็ถอดออกนี่นะครับมันก็สิมาตกอยู่หม่องนี้ อยู่นี่นะครับ นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
โอเค
มันสิละเอียดประมาณใน น้ำตาลทรายแดงนะครับ เมล็ดมัน อันดับสองนะครับ ตัวนี้จะเป็นใน ถุงกรองนะครับถุงกรองกากกาแฟนะครับ แบบเป็นไฟแก้วแต่ที่จริงแล้วมันจะมี ไอ้ ดริปเปอร์แล้วก็แก้วของมันนะครับมันจะเป็นกระดาษกรองเป็นวงกลม ที่สำหรับดริป กับน้ำร้อนแต่มื้อนี้มันขาดอุปกรณ์ไปนะครับก็จะมีตัวดริปแล้วก็กาต้มน้ำนะครับเพราะว่ามันต้องใส่น้ำร้อน ที่อุณหภูมิ93องศานะครับ ในการดริปให้กาแฟ ได้รสชาติออกมา ที่อร่อยนะครับ แต่นี่ ผมใส่ เก็บความร้อนครับ ซึ่งเอาน้ำร้อนจากในโรงงานแหละครับมา เอาซ้ำเฮ็ดได้ครับ อันดับแรกก็ตรงนี้นะครับ ใส่ในแก้วไป เทน้ำร้อน เพื่อให้กลิ่น ของกระดาษออกซะก่อนนะครับ
เอาเทใส่เลยบ่ได้ดอก
เพื่อ ล้างเอากลิ่น ความขิวของกระดาษ กรองออกซะก่อน เทน้ำทิ้งครับ ขออภัยนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กินได้อยู่แล้วขี้มัน ทีนี้เขาก็ดีบเลยครับ จริงๆมันจะเป็นตัวกรองประมาณนี้เฮ็ดให้ ที่กรองน้ำทีละหน่อยทีละหน่อยลงมานะครับ แล้วก็แช่ไว้จัก 10-20 นาทีครับ นี่นะครับถ้าผู้ใดสนใจ เครื่องปั่นเมล็ดกาแฟนะครับ ด้วยมือ สามารถติดต่อสอบถามเลยนะครับ มีราคารวมค่าจัดส่ง150 บาทนะครับ ส่วนเมล็ดกาแฟนี่ส่งมาจากดอยช้างนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเลยนะครับเป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้านะครับของแท้ 100% นะครับ หอม ครับมาลองชิมมั้งครับรสชาติจะเป็นยังไง
ก็ขมมาแหล้ว
สำหรับ ตัวนี้เขาเรียกว่ากาแฟดำนะครับ หรืออเมริกาโน่ เป็นกาแฟดริป เขาสามารถที่จะเติมนมหรือเติมน้ำตาลเพิ่มได้ครับที่ คนที่มักรสชาติ อีก คือบ่มักรสขมนะครับ สามารถที่จะเติมน้ำตาล นมหรือว่าครีม หรือว่าคอฟฟี่เมทได้นะครับ เอาเบิ่งครับรสชาติจะเป็นยังไง กินนะครับ หอมครับ เพราะว่า กาแฟ อาราบิก้านี่นะครับมันจะมีคาเฟอีน บ่ถึง 2% นะครับ แต่สีมีกลิ่นหอมหน่อยๆครับ รสชาติก็บ่ขมแห้งปานใดนะครับ หอม สุดยอดครับ ครับ ก็ถือว่า เยี่ยมครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามไปนะครับกาแฟ อาราบิก้าจากดอยช้าง และก็เครื่องปั่น มือครับ เพื่ออรรถรสในการดื่มกาแฟนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามหน่อยนะครับ ในอินบ็อกซ์
เอามาใกล้ๆในติป้าย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ